สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม ManYouGamer คนเดิมนะครับ โอเค นะฮะ วันนี้เราจะมาสอน ตั้งค่า Rec Pro นะครับ ก็เป็นรอบที่2กันแล้วนะครับ ที่เราจะมาสอนกันนะครับ ก็ Rec Pro นี้ตั้งค่าง่ายๆนะครับ เอาสำหรับหน้าจอ 4.0 ก่อนเลยละกันนะฮะ 4.0 เรามาก็ให้มาอย่างเงี้ยใช่ป่ะเราก็ ให้เปลี่ยนมันซะ 4.0 นะครับ ก็เป็น 480 คูณ 270 bitrate 5 นะครับ เวลานี่1ชั่วโมง600นะครับ ก็น่าจะรู้ audio ที่เปิดนะครับ เป็นใหม่ อันนี้เป็นชื่อไฟล์นะครับ หรือ file name นั่นเอง ชื่อไฟล์ตั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยตั้งไม่ได้นะครับ บอกไว้ก่อน เรากด save ตั้งชื่อใดก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ เปลี่ยนมาเป็นของ 4.5 กันบ้างนะครับ 4.5 นี่ 720 นี่ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะฮะ อันนี้ก็ใส่เป็น 480 อันนี้ความชัดระดับ 480 นะครับ 720 มันผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อะไรเนี่ย bitrate ก็ 8 เหมือนเดิม เวลาก็1ชั่วโมง600นะครับ แล้วก็ audio นะครับ เปิดไปด้วยที่ไฟล์นี้เหมือนเดิม แล้วกด save ตั้งค่าชื่ออะไรก็ได้ภาษาไทยก็ได้นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ผมจะใบไหวมากนะครับ1นาทีละ อันนี้เป็นของ 5.0 กันบ้างนะครับ โอเค 5.0 นี่ก็ใช้ 1280 คูณ 720 แล้วกัน แล้วก็ bitrate นี่ 8 นี่ 720p แต่ก็ไม่ค่อยชัดนะฮะ ก็เอาสัก 10ละกัน แต่ว่าก็8นี่แหละ เวลาก็6นะ1ชั่วโมงเหมือนเดิม audio ก็เปิดด้วยนะครับ file name ก็ตั้งไปเลย แล้วก็ อะไรประมาณเนี้ย แล้วมาเรื่องของ setting กันบ้างฮะ โอเค setting ก็เหมือนเดิมครับ ทุกอย่างฮะ โอเค ก็ จบแล้วครับ ถ้าใครอยากถ่ายเต็มหน้าจอมันผมนะครับ ก็มาอย่างเงี้ย ก็ข้างบนนี่ไม่คูณอย่างเงี้ยไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะครับ มันจะเต็มหน้าจอให้คุณเลย แบบแนวตั้งไงเนี่ยตั้งแล้วมันเต็มหน้าจอนะ เวลาแล้วอะไรก็ตั้งเอาไปตั้งกันเอาเองแล้วกันวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปวันนี้166 subscribe กันแล้วโอเค ก็จบกันเท่านี้ครับ สวัสดีครับ